ว่าก็เจรจาเขาสิสิ่งเดียวที่เขาต้องทำให้ได้นะครับจะต้องไม่สร้างมลพิษให้กับประชาชนถ้าเขาทำได้ก็จบ นะครับถ้าเขาทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ไม่งั้นก็เปิดให้ไม่ได้ก็แค่นั้นเอง นะครับนี่คือปัจจัยหลักเลยเพราะสิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ปิดในสมัยนั้นก็เพราะประชาชนได้รับความเดือดร้อน นะครับได้รับความเสียหาย ได้รับการบาดเจ็บล้มตายจากการป่วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การเจรจาแล้วก็เป็นแง่ที่ดีรัฐบาลโอเคมีทองที่เหลืออยู่ในสายการผลิตโอเคให้ออกก็จ่ายสินไหมทดแทนมานะ ก็โอเค ก็ same same อ่ะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นหมายความว่าเรื่องเหมืองทองอัคราจบสวยไหมงานนี้จบสวย นะฝ่ายต่อต้านที่เอามาต่อต้านโอ้ยไทยต้องเสียเงินค่าโง่ 40,000 50,000 ล้านบาทไม่จริงเลยบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบนะบอกว่าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบสิก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะตอนนี้ไอ้บริษัทที่มาฟ้องก็อยากเปิด แต่แล้วก็โอเคเปิดก็ได้แต่เปิดอย่างมีเงื่อนไขนะ มีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่สร้างปัญหานะไม่สร้างความเดือดร้อนนะจะต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะ ที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เหมืองทองอัครานะฮะก็ เริ่มมีข่าวดีเรื่องของเหมืองทองอัคราผมอ้างอิงจาก เมเนเจอร์ฮะเขาบอกว่าเหมืองทองอัครากำลังจะได้ข้อยุติแบบ win-win ทั้งสองฝ่าย จากการที่บริษัท King Gates Consolidated จำกัดนะฮะประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทอัครา รีซอสเซสจำกัดมหาชน ผู้ถือสัมปทานบัตรเหมืองทองแร่ทองคำชาตรีนะฮะครอบคลุมพื้นที่จังหวัด พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ นะครับได้ยื่นเรื่องสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ฟ้องร้องประเทศไทย นะใช้คำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับหรือคสช.ตามมาตรา 44 ระงับนะครับตั้งแต่กระบวนการผลิต การต่อใบอนุญาตประกอบโลหะนะครับกรรมแหกแร่ทองคำและการสำรวจการต่ออายุ ประธานบัตรเหมืองแร่ทองคำจนนำไปสู่การปิดเหมืองทองคำตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2560 เป็นต้นมา โดยระหว่างการเข้าสู่นะกระบวนการอนุญาโตตุลาการ ตามที่บริษัทคิงเกตและบริษัทอัคราก็ได้พยายามเข้าหารือกับทางรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ และรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้แต่ก็ไม่สำเร็จ นะครับเพราะต่างฝ่ายต่างถือหลักฐานที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะรัฐบาลไทยทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตและสุขภาพของคนไทย ไม่ต้องเผชิญกับมลพิษที่เกิดจากกระบวนการทำงานของเหมืองทอง นะครับรัฐบาลมีหลักฐานเหตุผลเพียงพอที่จะใช้มาตรา 44 ปิดเหมืองทองอัคราเป็นการชั่วคราว แต่ยังเปิดโอกาสให้บริษัทอัคราสามารถยื่นขอ อนุญาตในการดำเนินการนะครับรัฐบาลมีหลักฐานเพียงพอในการใช้ม.44 ปิดอัคราเป็นการชั่วคราวแต่ยังเปิดโอกาสให้บริษัทอัคราสามารถยื่นขอนะครับอนุญาต ในการต่อได้แต่อัครา กลับไม่เคยยื่นมาก่อน ขณะที่บริษัทอัคราก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการกระทำทั้งหมด ในเรื่องเหมืองแร่นะครับพรบป่าไม้พรบสิ่งแวดล้อม และเรื่องของสุขภาพประชาชนที่อยู่รอบๆเหมืองของอัคราโดยอ้างอิงเอกสารที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เหมืองทองอัคราได้ดำเนินการตรวจสอบทุกครั้งควบ คู่กับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพร.นะครับกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับ นายวิษณุทัพเที่ยงอธิบดีกรมนะครับ อุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับได้มีการระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเจรจาและ เป็นแค่การเริ่มต้นแต่บอกได้ว่ามีแนวโน้มที่ดี ซึ่งจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดแต่บอกไม่ได้ว่าจะจบอย่างไรและจบเมื่อไหร่ ต่างฝ่ายต่างมีเจตนาที่ดีนะครับต้องพยายามทำให้ดีที่สุดหรือที่พูดกันว่าไม่ให้เสียค่าโง่ นะครับขณะเดียวกันรัฐบาลไทยได้อนุญาตให้บริษัทอัครานำกากตะกอนประกอบด้วยทองคำนะฮะประมาณ 4,750 ออนซ์เงิน 34,800 ออนซ์รวม 42,550 ออนซ์ซึ่งเกิดจากกระบวนการแยกแร่ที่ตกค้างอยู่ในสายผลิตหลังจากที่เหมืองถูกคำสั่งระงับออกไปขายได้ แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลบอกว่าเหมืองทองอัคราเข้าสู่กระบวนการเจรจาประนีประนอมซึ่งทุกอย่างมีแนวโน้มที่ดีขึ้น และประเทศไทยไม่เสียเปรียบแน่นอน จากการเจรจาทำให้รู้ว่าบางเรื่อง เป็นเรื่องความเข้าใจผิดที่ทางบริษัทคิงเกสนะครับเข้าใจรัฐบาลไทยกลั่นแกล้ง แต่เมื่อพูดคุยกันแล้วก็ทำให้เข้าใจตรงกัน นะครับแต่ที่ห่วงก็คือเพียงแค่มีกระแสสะพัดว่าบิ๊กตู่จะอนุญาตให้เหมืองทองคำชาตรีดำเนินการต่อไปปัญหาที่จะมาก็คือจะเกิดการประท้วงของประชาชนที่ต่อต้านเหมืองทองอัคราว่าเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชุมชน จะออกมาเคลื่อนไหวทันทีขณะที่ประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณเหมืองทองอัคราต้องการให้เหมืองทองเปิดดำเนินการได้เพราะเชื่อว่าทำให้ประชาชนกลุ่มนี้สามารถลืมตาอ้าปากได้มีงานทำมีรายได้ ท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ที่กำลังระบาดขึ้นและพวกเขากำลังจะอดตาย จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนี่คือปมปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องแบกรับท่ามกลางกระแสข่าวหรือว่าเหมืองทองอัคราต้องเปิดให้ได้และต้องจับตาดูว่าจะมี ทุนไทยเข้าไปร่วมหรือไม่นี่ คือบทความแล้วก็เป็นข่าว นะครับที่เมเนเจอร์นำมาเสนอก็ต้องยกเครดิตให้กับเมเนเจอร์ ผมนำเรื่องนี้มาให้กับหุ้นส่วน หุ้นส่วนถ้าจำกันได้ผมเคยเรียนไว้แล้วว่าเรื่องนี้นะเหมืองทองอัคราประการแรกมันยังไม่จบ นะครับ อัคราเนี่ยนะครับหรือคิงเกตเนี่ยเขาไปฟ้องอนุญาโตตุลาการในการฟ้องอนุญาโตตุลาการเขาได้รับเงินจากเงินประกันบริษัทประกันที่เขาทำประกันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาฟ้องและเขาพร้อมจะเจรจาในคำฟ้องเนี่ยเขาฟ้องว่าพร้อมจะเจรจากับประเทศไทยนะประเทศไทยโน่นนี่นั่น ผมก็เรียนในเชิงงานสังเคราะห์ว่าก็เจรจาเขาสิสิ่งเดียวที่เขาต้องทำให้ได้นะครับจะต้องไม่สร้างมลพิษให้กับประชาชนถ้าเขาทำได้ก็จบ นะครับถ้าเขาทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ไม่งั้นก็เปิดให้ไม่ได้ก็แค่นั้นเอง นะครับนี่คือปัจจัยหลักเลยเพราะสิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ปิดในสมัยนั้นก็เพราะประชาชนได้รับความเดือดร้อน นะครับได้รับความเสียหาย ได้รับการบาดเจ็บล้มตายจากการป่วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การเจรจาแล้วก็เป็นแง่ที่ดีรัฐบาลโอเคมีทองที่เหลืออยู่ในสายการผลิตโอเคให้ออกก็จ่ายสินไหมทดแทนมานะ ก็โอเค ก็ เซมอ่ะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นหมายความว่าเรื่องเหมืองทองอัคราจบสวยไหมงานนี้จบสวย นะฝ่ายต่อต้านที่เอามาต่อต้านโอ้ยไทยต้องเสียเงินค่าโง่ 40,000 50,000 ล้านบาทไม่จริงเลยบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบนะบอกว่าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบสิก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะตอนนี้ไอ้บริษัทที่มาฟ้องก็อยากเปิด แต่แล้วก็โอเคเปิดก็ได้แต่เปิดอย่างมีเงื่อนไขนะ มีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่สร้างปัญหานะไม่สร้างความเดือดร้อนนะ จะต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ถ้าทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะครับไม่มีปัญหาทำทุกอย่าง ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนก็จบ ถ้าเกิดมีความเดือดร้อนกับประชาชน มีปัญหากับประชาชน นะครับก็ไม่จบก็ไม่สามารถดำเนินการได้ นะครับก็เปิดต่อไม่ได้แค่นี้เองตอนนี้มีเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันมีการเจรจาเกิดขึ้นมีการตกลงกันเกิดขึ้นหาข้อยุติกันเกิดขึ้นแนวโน้มมันจึงดีขึ้น ที่ผ่านมาผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะเรื่องเหมืองทองเนี่ยมันมีหลักเหตุ มีหลักผล มีที่มา และก็มีที่ไป นะครับหลักเหตุและผลที่มาที่ไปเหล่านี้เนี่ย นะ จึงจำเป็นจะต้องอธิบาย นะครับแล้วก็ผมได้อธิบายเชิงวิเคราะห์อธิบายเชิงสังเคราะห์ ให้หุ้นส่วนทราบว่าทางออกเป็นอย่างเงี้ยและตอนเนี้ยมาบอกคือสิ่งที่สื่อเขารายงานคืออะไรคือผลของมันในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับว่าทำการเจรจาการเมืองการปกครองเจรจาไปแล้วผลออกมาเป็นอย่างเงี้ยโอเค happy ตอนนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายอาคารายจะต้องไปแก้ ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนในพื้นที่ถ้าเขาแก้ได้ก็โอเคเขาแก้ได้ก็เปิดไม่ได้ก็แค่นั้นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจรงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจรง โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา